วันนี้มีเมนูปลากระพงทอดน้ำปลามาฝากค่ะ ปลากรอบๆเนื้อหวานๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ทานกับน้ำยำอร่อยมากๆ วิธีทำก็ไม่ยุ่งยากด้วยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลย วันนี้ปุกก็ใช้เป็นปลากระพง1ตัวนะคะ ให้เขาแผ่มาแบบนี้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะใช้ทิชชู่นะคะ ซับน้ำให้สะเด็ดน้ำก่อนนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาเรานำไปทอดค่ะ จะได้ไม่กระเด็นนะคะ เสร็จแล้วตั้งน้ำมันค่ะ น้ำมันใช้ค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นปลาตัวใหญ่หรือว่าเป็นกระทะใบใหญ่นะคะ แนะนำใช้เป็นไฟแรงเลยนะคะ ปลาจะได้สุกทั่วถึงค่ะ เสร็จแล้วน้ำมันร้อนจัดแล้วค่ะ เราก็นำปลาลงไปทอดได้เลยค่ะ เทคนิคสำคัญเลยนะคะ น้ำมันจะต้องร้อนจัดค่ะ แล้วก็ค่อยนำปลาลงไปนะคะ ระหว่างที่เราลงไปอย่าเพิ่งขยับปลานะคะ ให้ทอดไปแบบนี้สักครู่หนึ่งนะคะ อย่าเพิ่งไปกลับ อย่าเพิ่งไปแซะนะคะ เดี๋ยวเนื้อปลาจะไม่สวยค่ะ เราก็จะทอดแบบนี้ไปประมาณ 7-8 นาทีนะคะ ถ้าเป็นปลาตัวใหญ่นะ ประมาณ 7-8 นาทีค่ะ แล้วเราค่อยมากลับด้านกันนะคะ ไฟก็ใช้เป็นไฟกลางหรือไฟแรงก็ได้นะคะ ต้องดูที่ตัวปลาดูที่กระทะด้วยนะคะ แล้วก็ไฟแต่ละบ้านไม่เท่ากันนะคะ ต้องลองสังเกตดูค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะมาทำซอสน้ำปลากันนะคะ ซอสน้ำปลาก็จะมีน้ำตาลปี๊บค่ะ 2 ช้อนนะคะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ 2 ช้อนค่ะ น้ำเปล่าค่ะ 3 ช้อนค่ะ เทลงไปเลยค่ะ
ค่ะ ระหว่างรอปลาสุกนะคะ ปู่ก็จะมาทำน้ำปลารอค่ะ เอาไว้ราดปลานะคะ รสชาติก็จะออกเค็มๆหวานๆนะคะ จะเค็มแล้วก็หวานดันนะคะ แล้วก็หอมค่ะ เวลาทานจะอร่อยมากๆเลยค่ะ สามารถทานกับคลุกข้าวทานนะคะ แล้วก็ทานกับปลาแล้วก็น้ำยำของเรานะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเกิดว่ามันจางไปแล้วก็สามารถเคี่ยวจนงวดนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามันเค็มไปหวานไปก็สามารถเติมน้ำได้ค่ะ แต่ว่าอย่าเติมเยอะนะคะ เดี๋ยวจะเจือจางจะไม่อร่อยนะคะ เอาแบบพอดีพอดีนะคะ เราก็จะเคี่ยวไปจนงวดขึ้นมานิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ทุกอย่างละลายดีนะคะ ตอนนี้หอมมากๆเลยค่ะ นะคะ ปิดเตาได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปทำน้ำยำต่อนะคะ
ก็จะเป็นเครื่องยำของเรานะคะ ก็จะมีมะม่วงสับค่ะ สับเป็นเส้นแบบนี้นะคะ อยู่ที่ 75 กรัมค่ะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ 3 ช้อนค่ะ น้ำมะนาว2ช้อน แล้วก็หอมแดงค่ะ หอมแดงหั่นนะคะ อยู่ที่ 40 กรัมค่ะ น้ำตาลปี๊บ 2 ช้อนค่ะ จะมีพริกแดงพริกแดงแล้วก็พริกขี้หนูนะคะ สับหยาบค่ะ อยู่ที่ 20 กรัมค่ะ ใบขึ้นช่ายค่ะ 5 กรัมค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็มาลงมือยำกันเลยนะคะ ก็นำส่วนผสมทั้งหมดลงไปเลยค่ะ
ก็จะมีน้ำมะนาวค่ะ น้ำปลา แล้วก็พริกค่ะ พริกสับหยาบนะคะ ไม่นำไปตำนะคะ แนะนำเป็นสับหยาบนะคะ ก็จะมีพริกขี้หนูกับพริกแดงนะคะ สับรวมกันเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำตาลปี๊บไม่มีก็สามารถใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวแทนได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ละลายน้ำตาลปี๊บให้ละลายดีเลยค่ะ สำหรับน้ำยำนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบเผ็ดก็สามารถเพิ่มพริกได้นะคะ เปรี้ยวหวานก็ตามสะดวกได้เลยค่ะ แต่ว่าปลูกทำรสชาตินี้นะคะ อร่อยลงตัวเลยค่ะ เผ็ดเปรี้ยวหวานกำลังดีเลยนะคะ ก็จะละลายน้ำตาล ค่ะ ก็ทุกอย่างละลายดีแล้วค่ะ แล้วก็นำหอมแดงค่ะ มะม่วงสับค่ะ วันนี้มะม่วงใช้เป็นมะม่วงสับนะคะ ไม่ได้ขูดนะคะ แล้วก็จะมี ขึ้นช่ายค่ะ ขึ้นช่ายก็ทำจะให้หน้าตาสีสันดูน่าทานนะคะ แล้วก็เพิ่มความหอมด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันดีเลยค่ะ แล้วเราก็กลับมาดูที่ตัวปลาค่ะ ปลาเราข้างล่างก็สุกดีแล้วนะคะ เหลืองหอมมากเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะ กลับด้านของปลานะคะ เนี่ยค่ะ ปลาของเราไม่ติดกระทะเลยนะคะ สามารถขยับได้นะคะ แล้วเราก็จะกลับมาอีกด้านหนึ่งค่ะ ด้านนี้นะคะ เราจะทอดต่ออีก 4 นาทีนะคะ เนี่ยค่ะ ปลาเรา เหลืองสวยเลยนะคะ ไม่ติดกระทะเลยค่ะ แล้วเราก็ทอดไปเรื่อยๆอีกนะคะ อีกที่ 4 นาทีค่ะ ต้องคอยหมั่นดูนะคะ เนี่ยค่ะ ปูก็ได้แล้วนะคะ ครบเวลา 4 นาทีแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะนำปลาขึ้นแล้วค่ะ ปลาเรานี้นะคะ ตัวใหญ่นะคะ แล้วก็ กรอบเนื้อหวานอร่อยมากๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ น้ำมันเราก็สามารถทอดต่อได้อีกนะคะ ทอดปลาได้อีกนะคะ ก็คือน้ำมันเราก็ไม่ดำไม่ไหม้นะคะ ถ้าใช้ไฟ เป็นนะคะ ก็จะสามารถนำ น้ำมันมาใช้ต่อได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปตักเสิร์ฟใส่จานกันเลยค่ะ ปลาเราน่าทานมาก แล้วเดี๋ยวเราก็จะเสิร์ฟคู่กับน้ำปลานะคะ น้ำปลาถ้าใครชอบก็สามารถราดไปตัวปลาได้เลยนะคะ แต่ปุกจะแยกไว้ค่ะ เผื่อใครไม่ชอบน้ำปลานะคะ เราก็จะเวลาทานก็จะทานคู่กับน้ำปลาแล้วก็น้ำยำนะคะ น้ำยำปุกก็จะมาตักเสิร์ฟใส่ชามเล็กๆค่ะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้หอมมากๆเลยค่ะ หอมทั้งพริกขี้หนูนะคะ ทั้งปลา ทั้งปลาแล้วก็น้ำปลานะคะ เนี่ยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ น่าทานไหมคะ โรยด้วยถั่วค่ะ ถั่วก็สามารถเป็นถั่วเม็ดมะม่วงหิมพานต์ได้หมดเลยนะคะ แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ หน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆของปุกนะคะ แล้วเดี๋ยวปุกจะมาลองชิมดูค่ะ ว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ เนื้อปลาเรากรอบมากๆเลยค่ะ ปุกก็จะทานคู่กับน้ำปลานะคะ น้ำปลาแล้วก็น้ำยำค่ะ มะม่วงเราเปรี้ยวๆนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมไปทำทานกันนะคะ วันนี้ปุกต้องขอตัวไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ